การห่มดินเนี่ยคือเป็นการใช้วัสดุอะไรก็ได้ห่ม ทางใต้แนะนำพวกกากกาแฟทลายปาล์มใบปาล์มภาคกลางเราก็แนะนำใช้ฟางก็วัตถุดิบก็แต่ละภาคไม่เหมือนกัน ประการที่หนึ่งเลยเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่ปลายรากพืชเนี่ยมาส่องด้วยกล้อง จะพบว่ามันมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆเล็กๆอยู่ที่ปลายรากพืชจำนวนมาก อันนั้นคือจุลินทรีย์ว่ารากพืชนี่ไม่มีความสามารถในการย่อยนะต้องอาศัยจุลินทรีย์ที่ปลายรากเขาการห่มดินเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าดินร้อนชื้น จุลินทรีย์ที่มันอยู่ในอากาศจำนวนมากพอมันเจอที่อยู่อาศัยสุขสบายคือร้อนชื้นมันก็จะมาอาศัยแบ่งตัวขยายพันธุ์กันสองคือการห่มดินคือเก็บความชื้นและป้องกันการระเหยของน้ำในดินถ้าเราห่มหนาแสงแดดมันไม่สามารถลงไปข้างล่างได้ ความร้อนไม่ถึงข้างล่างมันก็จะชื้นตลอดขณะเดียวกันคือมันป้องกันการระเหยของน้ำในใต้ดินมาไปด้วย เมื่อสิ่งที่เราห่มเนี่ยเน่าเปื่อยเนี่ยมันจะเป็นอาหารของสัตว์หน้าดิน ที่จะช่วยพรวนดินและถ่ายมูลเป็นปุ๋ยเช่นพวกไส้เดือนแมลงแกบกิ้งกือเนี่ยมันต้องกินของที่เน่าแล้วสี่เมื่อวัสดุที่เราห่มเนี่ยเมื่อย่อยสลายถึงที่สุดมันจะกลายเป็นฮิวมัส